ระวังมันดีดใส่เจ้าเด้อ
ยามมันหัวน้อยๆอยู่อบตบ่อนใหญ่ได้อบัดนี้เล็ก
มันบ่
ขาดอบตเลย
โอ้เหล็กมันเหล็ก
เออปูพื้นปู
เหล็ก6 มิลเนาะ
9 มิล เราดึงมือคนเดียวก่อนไม่ได้ ตั้งโดน เลือกตั้งโล
ตัวปูตังว่า
นี่เลยนะ
ปูฮัลโหลเอา
ควางเนี่ยนี่เลยเขาตัดมองที่มันอันนี้เอา
ปูตังว่า
ไปนี่อะไรกัน
ตัวปูตังว่า
มาแล้วมันสิเด้งขึ้นเด้ต้องหุบลง
ไปใช้
โอ้ยยังคือว่าคู่ใส่กันเนี่ยมัน
มันสิง่ายขึ้นบ่ได้เลยมันเด้งใส่เจ้ามันง่ายขึ้นต้องหุบลง เหยียบไว้เหยียบไว้ เหยียบไว้
สุดคนเขาท่ายพ่ออยู่เอา
กินโลดบ่ได้ห่วงเลยเดี๋ยวเอามาให้กินไหม
โล่งท้อง
ได้ป่ะ
ได้พอได้กิน
กินบ่หมดดอกมือกูนี่เลย
จัดไป
บ่ทันใหญ่อยู่บ่ทันใหญ่ครับทันใหญ่จะน้อย
ม่วงหน่อย
บ่แล้วมองปลาน่ะ
ม่วงปลาด้วยหัน บ่อยู่ข้างเฮือนเจ้าบ่ ต้นอยู่เจ้ใด
อยู่หน้า
อยู่นะ แซ่บกว่าไอ้ มะม่วงอันนี้เด้ มะม่วงปลาเขานี่เด้
มะม่วงโบราณเนาะ
มะม่วงแบบ มันกินได้กรอบกรุบกรับเลยนะ
เขาดองกินงานมืองานศพแม่อีดอนเขาดองกินเบิดเป็นถ้วย
เออ มะม่วงเก่าแก่มาเถอะ เอาไหม ไหนยัดมาอีก มองได้มันคอมนี่เขาก็ตัดออก สุดแล้วว่ะ ไม่แล้วว่ะ
ซื้อมา
ตัดออก อืม อืมอืมอืม เริ่มมา
โอ้ เกือบบูดลุ่มกระ เปิดสิ่งเลย
โอ้รายงานได้เขาล่างจับเจือได้เนี่ย
ยันว่า
โอ้
คือยังใหม่ๆคือเก่า
เป็นปีเลยได้เห็นเลย ใส่แล้วก็ล่างใส่ถุงไว้เลย เอาไปออกงาน เอาไปออกงานปูนอย่างเดียวได้บูด
งานเทื่อแรกเลย
คือบูเจ้าลุงก็ใส่เมื่อเด้
เอาไป เอาไป เป็นละเหลือหน่อยนึงพอดีได้ห้อง เบิ่งเห็นว่าเอาหูพอติดปูง่ายก็ได้ ง่ายบ่ได้ได้ อ่ะจับ เหยียบลง เอาดำเอาเสียม เคาะลง จังบ่ดี นี่แบบนี้ เห็นปะสิเรียบ
กินกาแฟก่อนจะมาลุกมาแล้วก็กินกาแฟเด้
จัดไป
นะ
เราอยู่น้ำบักอันนั้นเหรอวะ
ไอ้
แม่ก็อยาก หมูมันต้นใหญ่มาก
อีโตนมันเด้บ่
โอ้
เอานี่ รอบนอกนี่บ่ได้ใส่ ไปนี่ เชื่อมแบบบ่ติดเว้ย แบบเส้นไผเส้นมัน มัดก็ได้ทำงานขนาดแต่เช้าเลย
ตีไปเด้อขนาดไป
มันงานของมันเนาะ
ตีแต่ ไทยนึกว่าว่าจะพูดปันรู
นี่บ่
เป็นแดงๆอยู่น้ำเอวนี่
ที่แรกเพราะว่าคนเป็นตุ่มยังแดงๆนำตัวเลย
เออ
เป็นโรคยัง <laughs> บอกท่าติเหมาะดีมาตกใจกันเลย
บัดนี้ดิ
บัดมาเบิ่งแต่ละมือห้วยมันบ่แม่นไปมัดหายวะ คู่มือคู่มือเลยตอนแรกบ่ได้สังเกตนะ
เออ บัดนี้มาคืออาบา
มาเบิ่งเอ้ามัดหายตัดเป็นตุ่มหมดน้ำท้องน้ำหลังน้ำหยัง
เออน้ำเอวน้ำอันนี้เป็นหัว หัวคนเป็นโรค
ขึ้นมาทำไมขึ้นมา
ต้องใช้เสียมมันขึ้นมา เสียมมา เรียบร้อย ปูวายเมทเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวรอแค่รถปูนนะฮะ รอแค่รถปูนมา